สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ย้อนปัญหาชีวิตคู่ ย้อนปัญหาชีวิตคู่ เป็กกี้ ฐากูร เพิ่งร่ำไห้เปิดใจ ก่อนประกาศแยกทาง ช็อกส่งท้ายปี เมื่อเป็กกี้ ศรีธัญญา ออกมาประกาศผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ว่าตนนั้นปิดฉากชีวิตคู่กับฐากูร เป็นที่เรียบร้อยมาสักระยะหนึ่งแล้ว พร้อมย้ำว่า แฮชแท็ก คุณฐากูร ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับเป็กและงานเป็กอีกต่อไปค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับให้กำลังใจจำนวนมาก หากย้อนไปในอดีต ทั้งคู่เคยเปิดใจเรื่องชีวิตคู่ พร้อมกับหลั่งน้ำตาเล่าปัญหาชีวิตคู่ แล้วล่าสุดที่บอกว่าคุณเป็กกี้งอนหนักมาก แล้วเป็นปัญหาใหญ่ เป็กกี้บอกว่าอันนี้เรียกว่าสงครามเย็น ต้องอธิบายอย่างนี้ ตั้งแต่ 10 ปีที่คบกัน คุณถาทำงานกับเป็กตลอด แล้วเขาก็ตั้งใจทำหน้าที่ของเขาอย่างดี แล้วมีอยู่วันหนึ่ง หลังแต่งงานแล้ว บ้านเสร็จแล้ว เขารู้สึกว่าทุกอย่างมันลงตัวแล้ว เขาก็เลยค้นพบงานอดิเรกอย่างหนึ่ง นั่นคือ ฐากูรตอบว่าปั่นจักรยานที่เรารู้สึกว่าชอบ แล้วเรามีความสุข จริงๆตอนแรกไปปั่นจักรยานด้วยกัน แต่ว่าด้วยแดดด้วยอะไร เขาเหมือนว่าไม่ชอบ เป็กกี้บอกว่าเป็นอย่างนี้ เวลาเขาไปทำกิจกรรมอะไร โอเคชีวิตคู่เรามีกันอยู่2คน เราก็ไปทำด้วย มันจะได้เป็นกิจกรรมคู่ ก็พยายามไปในทุกๆกิจกรรมที่เขาอยากไป กิจกรรมจักรยานก็ไปกับเขา ตอนนั้นไม่ชอบหรอก แต่ยินดีที่จะไป แต่เรารู้สึกว่าการปั่น 1. แดดด้วย เครียด กลัวหน้าพัง ผู้หญิงนะ แล้วอีกประเด็น เวลารองเท้าติด เวลาเราปั่นแล้ว เราหมดแรง ขึ้นเนิน มันไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่สามารถสลัดคีดให้หลุดได้ เราก็บอกพี่ถาช่วยด้วย 1-2 รอบแรก เขาก็ช่วยอยู่ แต่พอรอบที่3 ตอนที่เขามาช่วย เป็กเห็นสีหน้าเขา มันมีความรู้สึกว่าเขาอยากสนุกของเขา แล้วเราเป็นภาระ ไม่รู้จริงไหมนะ แต่ว่าในสายตาเลยรู้สึกว่าไม่ใช่เวของเรา มาแล้วเป็นภาระ กลับมากรุงเทพ เป็กขายจักรยานทิ้งเลย แต่คุณถายังชอบอยู่ จนการปั่นจักรยานทำให้มีปัญหาชีวิตคู่ เป็กกี้บอกว่ามันก็มีมาเรื่อยๆ มีอยู่วันหนึ่ง ตื่นมาตี 3จะฉี่ แล้วห้องเป็กเป็นสีดำ ก็ไม่เห็นหรอกว่าอยู่หรือไม่อยู่ แต่ตอนตี 3พี่ถาไม่อยู่บ้าน เราตกใจ ไปไหนอ่ะ คิดว่าไปไหนๆ แล้วข่มตาหลับอีกที ตื่นมาบ่ายโมง เปิดเฟซบุ๊กเขาดู เขาบอกว่าปั่นจักรยานเขาใหญ่ มันสนุก และคุ้มค่ากับการมามากๆเลยครับ เป็กกี้รู้สึกแย่ เศร้ามาก แล้วเลือกจักรยาน ไม่เลือกเรา เราไปทำงานนะ ไม่ได้ไปเที่ยว วันที่เขาไปปั่นที่เขาใหญ่ รู้สึกยังไง เป็กกี้บอกว่ารู้สึกแย่นะ แต่ไม่ชวนทะเลาะ พยายามทำความเข้าใจอยู่ แต่ว่าดวงจิตแตกคือวันที่รถกองมารับนี่แหละ ฐากูรบอกว่าแล้ววันนั้นให้รถกองมารับก็อยู่ด้วยกัน ผมบอกเขาว่าพรุ่งนี้มีงานด่วนเข้า เธอจะรับไหม แต่ว่ามันอาจจะต้องไปรถคนอื่น เป็กกี้บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาช็อก อยู่ดีๆ ก็บอกว่าเดี๋ยวมีรถกองมารับ ก่อนหน้านี้เคยมีคุยกันไหม ฐากูรบอกว่าไม่ค่อยคุยกัน เป็กกี้บอกว่าใช้วิธีเงียบ เคยมีปัญหาแล้วคิดจะเลิกกันไหม เป็กกี้บอกว่าของเป็กไม่มี แต่แค่รู้สึกเหนื่อย ฐากูรบอกว่าไม่มีครับ ไม่เคยคิดจะเลิกอยู่แล้ว ฐากูรบอกว่ารู้สึกไม่ดีเลยที่เขาเสียใจ แต่ว่าพยายามจะปรับให้มันโอเค ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ